สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับมาแล้วนะครับวันนี้ช่างยศนะครับจะบอกวิธีนะครับแคปหน้าจอใน Windows 10 นะครับว่าทำยังไงนะครับ มาดูนะครับ วิธีทำแล้วก็ขั้นตอนนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับการแคปหน้าจอนะครับ Windows 11 นะครับ ก็มีอยู่ 2 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการใช้นะครับโปรแกรมนะครับ โปรแกรม Snipping Tool นะครับผม แล้วก็การกดที่นะครับ ตรงนี้นะครับในนะครับ ในคีย์บอร์ดนะครับ โดยการกดนะครับ เครื่องหมาย Microsoft นะครับ แล้วก็ Print Screen นะครับข้างบนนะครับ ตรงนี้ตรงที่รูปในรูปนะครับ คลิกพร้อมกันนะครับ ทีเดียวนะครับ มันก็จะแคปหน้าจอให้เลยนะครับ มันจะเป็นแบบเต็มจอนะครับผมนะครับ แล้วก็คลิกที่ Microsoft นะครับนะเครื่องมือนะครับ Microsoft นะครับ ตรงข้างล่างนะครับ ข้างบนก็เป็นPrint Screen นะครับที่หน้าคีย์บอร์ดนะครับ กดพร้อมกันนะครับผมกดพร้อมกันอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับผม ก็ลองทำดูนะครับ วิธีแรกนะครับ มาดูวิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการใช้โปรแกรม Snipping Tool นะครับ โดยโปรแกรม Snipping Tool นี้ครับ มันจะมีโหมดนะครับ มีอยู่ 4 โหมดด้วยกันนะครับ มี 4 แบบให้เลือกนะครับ วิธีใช้นะครับ ก็คือSnipping Tool นะครับจะแบ่งเป็น 4 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดที่ 1 ก็คือนะครับ Rectangle นะครับ Rectangle นะครับมันก็จะใช้สำหรับนะครับเลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็โหมดที่2นะครับ Windows Mode นะครับก็คือเลือกหน้าต่าง Windows และก็โปรแกรมนะครับ ส่วนครั้งที่3ก็คือแบบ Full Screen นะครับ แบบเต็มหน้าจอนะครับผมก็คือเหมือนเราแคปหน้าจอเมื่อกี้นะครับ ที่ใช้คีย์บอร์ดนะครับ กดMicrosoft แล้วก็กด Print Screen นะครับ มันก็จะเต็มหน้าจอเหมือนกันนะครับ แต่มาดูวิธีที่ 4 นะครับ วิธีที่ 4 ก็คือ Freeform นะครับโหมดนะครับ Freeform Mode ก็คือเลือกแบบอิสระนะครับผมเลือกยังไงก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ Freeform Mode นี่ส่วนมากเขาจะไม่ใช้กันนะครับ เขาก็จะใช้แบบRectangle นะครับ แล้วก็ Windows นะครับ แล้วก็ Full Screen นะครับ เท่านั้นนะครับ ส่วนมากก็จะใช้แค่นั้นนะครับ แล้วก็ Freeform Mode นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับผม ก็มาดูนะครับวิธีทำนะครับว่าทำยังไงนะครับ ในการใช้โปรแกรมนะครับ เราก็มาดูนะครับวิธีใช้นะครับโปรแกรมนะครับ Snipping Tool นะครับว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่ ค้นหานะครับ เราก็พิมพ์นะครับ Snipping Tool นะครับ S N I P P I N G นะครับ แล้วก็ Tool นะครับ T O O L นะครับผม นะครับ แล้วกด Enter นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม นะครับ หน้า Snipping Tool นะครับ เราคลิกขยายให้มันใหญ่นะครับผม Snipping Tool นะครับ มันจะมีโหมดอยู่ 4 โหมดด้วยกันนะครับผม โหมดที่ 1 นะครับ มันจะ Rectangle Mode นะครับ ก็คือมันจะเลือกแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม Rectangle Mode จะเลือกแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ส่วน Window Mode นะครับ Window Mode นี้จะเป็นเลือกแบบหน้าต่าง Windows นะครับ หรือเลือกโปรแกรมนะครับ มันก็จะเหมือนกันแหละครับพี่น้องกับ 2 ตัวนี้ครับ ลักษณะใช้คล้ายๆกันนะครับ ส่วนลักษณะที่ 3 นะครับผม ลักษณะที่ 3 นะครับก็คือ แบบเต็มหน้าจอนะครับ Full Screen นะครับผม นะครับ โหมดที่ 3 นะครับคือแบบโหมดแบบ Full Screen นะคือแบบเต็มหน้าจอนะครับ โหมดที่ 4 นะครับ Window นะครับ ก็คือแบบอิสระนะครับ Window นะครับผม นะครับ มาดูนะครับการทำงานเป็นยังไงนะครับ การทำงานนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ต่อไปนี้นะครับก็คือการที่เราจะใช้โปรแกรมนั้นนะครับ ก็คือเข้ามาที่ New นะครับ กดที่ New คลิกซ้ายที่ New นะครับ เรามาดูที่ว่าเราจะต้องการแบบไหนนะครับ ระหว่างตัวนี้นะครับ แบบ Rectangle นะครับ Spring นะครับผม Rectangle Spring นะครับก็คือการเลือกแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ลากนะครับ จะเอาแบบตรงไหนก็ได้นะครับได้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มันก็สกรีนให้อย่างนี้นะครับผม มันก็จะแคปให้อย่างนี้นะครับ พอเราเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้าตรงไหนนะครับ คือกด save เข้าไปนะครับ ก็ save ไว้ที่นะครับ ตรง Picture นะครับ นี่นะครับเราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ งานอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเลือกเป็นไฟล์อะไรนะครับ ก็เป็นไฟล์นี้ได้นะครับ แล้วก็ชื่ออะไรเราก็ตั้งชื่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ save นะครับผม นะครับ นี่คือการ ใช้นะครับโหมดนะครับ Rectangle นะครับ Spring นะครับผม มาดูโหมดต่อไปนะครับ แล้วก็ กดที่ New นะครับผม โหมดตัวนี้นะครับ เป็นโหมดนะครับ Freeform Spring นะครับผม Freeform Spring นะครับผม Freeform Spring นะครับก็คืออิสระแบบอิสระนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ส่วนมากโหมดตัวนี้นะครับเขาจะไม่ค่อยใช้กันนะครับ นี่ครับ อิสระมากเลยครับ อิสระมากนะครับ ไม่ค่อยใช้กันนะครับ ส่วนมากก็จะใช้พวกแถวไอ้วงกลมนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยใช้นะครับผม มันก็แค่นั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับแคปเสร็จแล้วมันก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็เซฟเหมือนกันนะครับ เซฟเข้าไปนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นรูปภาพนะครับผม นะไฟล์รูปภาพนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ แล้วก็ เขียนชื่อไฟล์เข้าไปแล้วก็เซฟนะครับผม นะครับ ต่อไปมาดูโหมดต่อไปนะครับ คือโหมดตัวนี้นะครับ โหมด Windows Spring นะครับ คือโหมดนะครับแบบ จะเต็มจอก็ใช่นะครับ แต่เป็นโหมดที่เลือกหน้าต่าง Windows นะครับผมและโปรแกรมนะครับผมเราก็คลิกเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็เลือกเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่าง Windows นะครับ ก็คือเลือกแบบ เลือกหน้าต่าง Windows แล้วเลือกโปรแกรมนะครับ แล้วก็เซฟงานเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เซฟไปนะครับ มาดูโหมดที่ 4 นะครับ โหมดที่ 4 แบบเต็มหน้าจอนะคือ Full Screen นะครับผมตัวนี้นะครับ Full Screen แล้วคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเต็มหน้าจออย่างนี้นะครับผม แล้วก็ เซฟไปนะครับ ก็คล้ายกับ Full Screen นี้คล้ายๆกับที่เราแคปที่ คีย์บอร์ดนะครับที่ Windows กับไอ้ Print Screen นะครับผมคล้ายๆกันนะครับ ก็ลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกกว่านะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ท่านใช้แบบคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ท่านใช้แบบ โปรแกรม Snipping Tool ก็ได้นะครับผม ก็เซฟนะครับ พอตั้งชื่อเสร็จแล้วก็เซฟนะครับ โปรแกรม Snipping Tool นะครับจะมีนะครับอุปกรณ์มาให้นะครับมีอุปกรณ์นะครับมีปากกานะครับ ปากกาเครื่องไม้ตัดสีต่างๆนะครับ ยางลบนะครับ ไม้บรรทัดนะครับ รูปมือนะครับชี้ต่างๆนะครับ ภาพต่างๆนะครับผม สมมติว่าผมจะใช้นะครับตรงนี้นะครับ ผมจะแบบ เอาแบบ เต็มหน้าจอเนาะ ลองให้ดูนะครับ ที่เต็มหน้าจอปุ๊บนะครับผมจะขีดเส้นนะครับเราใช้ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็เลือกปากกานะครับ เลือกสีนะครับ แล้วขีดเส้นนะครับผม นี่คือเส้น ตารางนะครับ ขีดเส้นได้นะครับตัวนี้เป็นปากกาขีดเส้นได้เลยครับผม นะ ก็หมุนได้นะครับ ขีดเส้นได้นะครับผมติ๊กนะครับ เซฟนะครับ เอาบรรทัดออกก็กดนะครับบรรทัดทีเดียวนะครับ กดตรงนี้นะครับเท่าออกนะครับบรรทัดออกนะครับ ต่อไปนะครับเราจะลบนะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับโปรแกรมตัวนี้ ลบออกไปนะครับ ลบออกไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นปากกานะครับ ปากกานะครับเขียนอะไรก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นระบายสีนะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็เป็นไม้บรรทัดที่เป็นเมื่อกี้นะครับผม บรรทัดนะครับมันก็จะมีนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับเป็นรูปวงกลมนะครับ ก็มีนะครับกดเป็นรูปวงกลมได้นะครับ ตัวนี้เป็นนิ้วนะครับนิ้วชี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรูปนะครับ แคป สี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้านะครับ ก๊อปให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เราจะเอาออกแล้วกดตรงนี้นะครับ บรรทัดแล้วก็ออกแล้วกดบรรทัดออกด้วยนะครับ กดอีกทีนะครับให้ออกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นบอกไปแล้วนะครับเนาะ นะครับนี่คือการแคปหน้าจอนะครับวันนี้นะครับช่างยศก็มาบอกวิธีนะครับ การแคปหน้าจอนะครับมี2วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกนะครับ แคปที่คีย์บอร์ดนะครับโดย กดที่ รูป Windows รูป Microsoft นะครับข้างล่างนะครับแล้วก็ข้างบนก็เป็น ปุ่มนะครับ Print Screen นะครับ PRTSC นะครับ Print Screen นะครับข้างบนนะครับผม กดพร้อมกันนะครับ ทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ แคปให้หน้าจอให้เต็มจอนะครับ ก็วิธีที่ 2 ก็คือใช้โปรแกรมนะครับ Splitting Tool นะครับผม ก็มีอยู่ 3 โหมดนะครับ นะฮะ จะมีโหมด Rectangle นะครับโหมดนะครับ ก็คือเลือกแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม แล้วก็วิธีที่2นะครับก็แบบ Windows Mode นะครับคือแบบเลือกหน้าต่าง Windows นะครับแล้วก็เลือกโปรแกรมนะครับ วิธีที่ 3 ก็คือ Full Screen นะครับแบบเต็มหน้าจอนะครับผม แล้วก็แบบ Freedom นะครับ โหมดนะครับก็คือเลือกไปอิสระนะครับผม ก็นี่คือ การแคปหน้าจอนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็รีดูได้นะครับในคลิปนะครับผม วันนี้นะครับช่างยศก็มี การแคปอยู่แค่นี้นะครับ ก็บอกกันผลแล้วนะครับ ก็ คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ผมลองไปใช้ดูนะครับ ไม่ใช้ไม่รู้นะครับ ผมก็ลองไปใช้ดูนะครับ วันนี้นะครับก็ เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ ให้ช่างยศด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ